ก็จริงก็เป็นอย่างนั้นแป๊บๆสิบปีแล้ว ก็ มันเร็วเนาะจากวันนั้นที่มีน้องเป่าเปานะเวลาผ่านไปเร็วมาก ก็ ก็เป็นความรักที่ดีมากสำหรับผมเป็นอะไรที่ ผมขาดไม่ได้ ซึ่งแล้วก็มีน้องสองคนน้องเป่าเปาน้องเป่าเป้เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ารักกันมาก เนาะผมก็โชคดีโชคดีที่มีภรรยา โชคดีที่มีน้องเป่าเปาเป่าเป้ฮะทุกวันนี้รู้สึกโชคดีมากครับขึ้นทุกวันมันเหมือนเพื่อน บี้กับกิฟคล้ายๆเพื่อนเลยเคยคุยคุยกันทุกเรื่องครับ เลิกงานแล้วกลับบ้านแล้ว คุยไม่หยุดครับ คุยกระทั่งจนวินาทีสุดท้ายก่อนนอนเราก็ยังคุยกันอยู่ตลอดเวลา ใช่มัน มันคุยกันเหมือนเพื่อนนะเมียแล้วปรึกษาเมียแล้วก็คุยกัน ตลอดเวลาอยู่แล้ว
คือเราติดภรรยาหรือว่าภรรยาติดเรามากกว่ากัน
นั่นน่ะสิ แล้วแต่ครับ แล้วแต่บางวัน บางวันถ้าเขาเมนมาเขาก็ติดผมครับ
อยากให้มาทุกวันเลยไหม
ผู้หญิงเนาะผู้หญิงเนาะเวลาแบบ ประจำเดือนมาก็จะติดสามีมาก ติดแฟนมากอะไรอย่างเงี้ย
หาที่ระบายหาที่ระบาย
เวลาเขามาอยู่ใกล้เรามากๆ ผมเอ๊ะเมนใกล้มาแล้วดิอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่
แล้วพอเมนไม่มา
แปลกใหม่ไหมแปลกใหม่ ใช่
ถ้าเมนไม่มาเราก็ติดเขา
คือคือผมเป็นโรคอย่างหนึ่งนะ เวลาแบบกินจุกจิกนู่นนี่อยากกินของหวานนี่คือมันเชื่อมกันนะ คือของเรามันเชื่อมกันตั้งแต่เขาท้องละ คือเขาแพ้ท้อง ผมว่าแพ้ท้อง เขาเมนมาอยากของหวาน แล้วผมก็อยาก ผมว่ามัน ของเราไม่ใช่เป็นแค่คู่ชีวิตละ ของเรานี่คือ เวลา เวลาของเรามันไปด้วยกันด้วยอะ
คนเดียวกันใช่ไหม
ใช่มันเหมือนเป็นคนเดียวกัน
นี่มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว
สิบปีนี้ใช้คำว่าคลั่งรักได้อยู่ทุกวันใช่ไหม
มันเกินไปแล้วมั้ง
สิบปีนี้เรียกว่า คลั่งสุดๆครับ คือคลั่งจนลูกสองคน เวลาเห็นเราจีบกันอะไรอย่างเงี้ย ลูกก็จะ
ไม่เข้าใจ
ไหวปะวะอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าจริงๆบี้ว่าบี้กับกิฟที่เป็นแบบนี้เราเป็นเพื่อนรักที่ดี เราเป็นคู่ชีวิตที่ดีอ่ะมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆ ให้เขาเห็นว่าครอบครัวเรามันอบอุ่นมากนะบ้านนี้อบอุ่นมาก ก็ทำให้เรารู้สึกว่า บ้านเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเขาเลย หนูในอนาคตถ้าไม่ได้สวีทเหมือนพ่อแม่ก็อย่าไปคบค่ะ
แล้วเวลาลูกช็อตนี่ยังไง
ลูกลูกช็อตเหรอฮะ
เออ
เขาจะตาเหลือกครับ
มองบน
ไหนทำให้ดูที่ตัวอย่าง
เหมือนสมมติว่าป้าม้าจะแบบจะจุ๊บกันจุ๊บกันเขาก็อีอีอี อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งสองคนเลยนะ
ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยน่ารักน่ารักชอบแกล้งครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ฝากเพลงด้วย